สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 3-4 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่งอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อยากหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วว่าเคยทำไปแล้วแต่อยากพูดอีกนะครับผมพอดีมันอยากทำอ่ะมันอยากทำขึ้นมา <laughs> ก็เลยอยากทำซ้ำขึ้นมาครับผม ก็ ซาชิมิปลาดิบหรือว่าข้าวหน้าปลาดิบเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า จริงๆพวกอาหารทะเลส่วนใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่ 90% เลย คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้นะครับผมแต่ว่าปลาดิบอ่ะกินได้ไหมอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า บางทีมันก็เป็นเคสที่ค่อนข้างพิเศษนะครับแต่ว่าตามแหล่งอ้างอิงเนี่ยบอกว่ากินได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมอันนี้คือผมได้ไปตั้งกระทู้ถามใน Reddit นะครับผมซึ่ง Reddit เนี่ยก็เหมือนพันทิปบ้านเรานะครับผมแต่ว่ามันมีทุกหมวดหมู่นะครับผมเรื่องกรดไหลย้อนก็เป็นชุมชนของคนเป็นกรดไหลย้อนเลย ผมก็ถามไป คนที่กินปลาดิบ ไม่มีปัญหาเลยนะ ไม่มีปัญหาเลย แต่อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นที่ดวงก็ได้นะครับผมอาจจะดวงหรือว่าการหาร้านที่สะอาดนะครับผม คือถ้าหากไปกินอาหารญี่ปุ่นที่สะอาดก็น่าจะสะอาดอยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าหาก กินซูชิแบบ10 บาทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะแล้วแต่ดวงนะครับผม แต่ว่า ถ้าถามว่ากินได้ไหมกินได้แน่นอนนะครับผมแต่ก็มีเคสพิเศษอยู่บ้างนะครับผมถ้าคุณกินยาลดกรดในกระเพาะอยู่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงปลาดิบไปก่อนนะครับผมเพราะปลาดิบเนี่ยถึงแม้จะสะอาดหรือไม่สะอาดนะครับผมมันก็มีแบคทีเรียที่ค่อนข้างเยอะ มากกว่าปลาที่ทำแล้วเขาเรียกว่าอะไรปลาที่สุกอะครับผม ซึ่งยาลดกรดเนี่ย มันก็ไปลดกรดใช่ไหมมันก็ทำให้ย่อยอาหารช้าลงแล้วแบคทีเรียเนี่ยมันเยอะ ก็อาจจะทำให้ปวดท้องได้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเคสพิเศษสำหรับคนที่กินปลาดิบแล้วก็กินยาลดกรดอยู่นะผมก็อาจจะเกิดขึ้นได้ อาจจะต้องเรียกว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่มีอาการก็ได้ ก็เช่นเดียวกับซูชิแล้วก็อาหารอย่างอื่นนะผมแต่ต้องหลีกเลี่ยงนะต้องหลีกเลี่ยงวาซาบิครับผมอันนี้ต้องหลีกเลี่ยงเลยเพราะวาซาบิอ่ะจะกระตุ้นให้กรดในกระเพาะ เร่งออกมาให้เยอะมากกว่าเดิมได้ โชยุกินได้จิ้มได้แต่ไม่ต้องเยอะครับผม ก็จบแค่นี้แล้วครับผมข้อมูลไม่มีอะไรครับผมมีแค่นี้ครับผมก็คือ ถ้ากินปลาดิบก็อย่าลดกรด คือถ้ากินปลาดิบแล้วก็ยังกินยาลดกรดอยู่ก็อาจจะต้องเลี่ยงปลาดิบไปก่อนเพราะว่าถ้าหากไม่อยากปวดท้องนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถพิมพ์เข้าไปหาเพิ่มเติมได้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ